สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว ทรงแหนบให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันคันนี้นะฮะเขาบอกว่ารถเขานี่เคยแบกมาแล้วนะครับ6 ตัน <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆอยากจะรู้ใช่ไหมว่าทรงแหนบเขาเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูครับนะฮะ คุณลุงบอกว่า แหนบไซส์นี้สเปคนี้แบกมาแล้วครับ6 ตันครับนี่จะให้ดูครับ นี่ฮะ เป็นแหนบ6 ล้อหรือว่าแหนบ10 ล้อประมาณนั้นแหละครับนะฮะดูครับแหนบมีอยู่แค่นี้นะครับ แล้วลูกยางไม่ตัดด้วยนะนี่ให้ดู ลูกยางนั่งเพลายังมีอยู่นะครับ นี่ฮะให้ดูอ่ะ เดี๋ยวไปแย่ดูด้านหลังนะครับนี่ฮะลูกยางนั่งเพลาก็ยังมีนะ คุณลุงแบกมาแล้วครับ6 ตันครับคันนี้ฮะเคยแบกมาแล้ว ใช้กระทะของชอรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็ใช้ยาง XCD 225 ขอบ15ครับ กระทะขอบ15คันนี้ก็จะเป็นรถสับปะรดนะครับนะฮะรถสับปะรดเนี่ยเขาจะมีคอก แล้วก็มีการเสริมออปชันพิเศษเข้าไปนิดนึงเพื่อนๆดูให้ดีนะครับนะฮะรถคอกทั่วๆไปเขาจะไม่มีเหล็กชิ้นนี้นะครับ เหล็กชิ้นนี้รถสับปะรดเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขามีไว้เนี่ยเพื่อ เอาไม้ตรงเสียบเข้าไปนี่ครับเอาไม้ไผ่เสียบ
ไม่งั้นมันจะเปลืองไม้เนี่ยเสียบทุกช่องมันจะเปลืองไม้
ใช่เขาก็เลยต้อง
หรือถ้าสองอันเสียบทีก็ไกลไปอีก
<laughs> ไกลไปอีกหน่อยใช่ไหม
เอื้อมไม่ไหว
นะฮะเขาก็จะมีเหล็กพิเศษเอาไว้นะครับนะฮะก็คือเอาไม้ตรงเสียบนะครับใช้ไม้ตรงเสียบเข้าไปแล้วก็ใช้เรียงสับปะรดเป็นล็อกๆไปนะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดว่าเขาจะไม่มีเหล็กอันนี้เราต้องเสียบไม้ทุกล็อกนะฮะ ก็จะทำให้เปลืองไม้ครับ <laughs> พูดง่ายๆนะฮะก็เลยมีเหล็กนะฮะเอาไว้พิเศษเลยนะคันนี้ก็ฝาท้ายก็ทำเป็นฝาท้ายเลสมาแล้วนะครับ ใช้ฝาท้ายเลสสวยนะฮะ
ใส่เหล็กนี่เป็นมาแล้วมัน
คุณลุงทำที่ไหนมา
ดาบไปเลยเนี่ยอ๋ออู่ที่ข้างบ้านนี่
เท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ย ทั้งครบชุดเลยเนี่ย แข็งแรงดีนะเนี่ย
ใช่ 3,000 กว่าถ้าจำไม่ผิดนะ
3,000อยู่ไหมใช่ไหม3,000 ฝ่าใช่ไหม
ใช่
มันต้องระดับนั้นอยู่แล้ว
นี่มันแพงตัวนี้
ใช่เพราะมันเป็นเลสด้วยนะฮะ
เพราะ มันซื้อมาเป็นแผ่นเลยแล้วมาตัดได้สองอันเองแล้วเศษมันเหลือก็ต้องทิ้ง
จริงๆมันต้องมีไว้เพราะว่าเราจะเพิ่มความแข็งแรงให้กับฝาท้ายนะครับนะฮะเหล็กฉากเนี่ยเอาไว้สำหรับดามแล้วก็เหล็กแผ่นนี้เอาไว้สำหรับปูนะครับเพื่อความแข็งแรงเพราะถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่แม็กไลเนอร์เนี่ย
ใช่
นะฮะมันก็จะอ่อนแอง่ายถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดามนะครับดังนั้นถ้าเราดามปุ๊บมันก็จะแข็งแรงนะฮะแล้วก็โครงสร้างชิ้นนี้สำหรับแป๊บอันนี้เขาก็จะดามมาอีกรอบหนึ่งก็เพื่อให้มันเพิ่มความแข็งแรงมากขึ้นสำหรับฝาท้ายแบบนี้จะแข็งแรงมากนะครับให้เพื่อนๆดู ให้เพื่อนๆดูเรื่องดามกระบะด้วยนี่ฮะดามกระบะ คุณลุงใช้ตัว U แค่ไม่ใช่ใช้ตัว U เรียกตัว L อย่างนี้นะฮะใช้ตัว L แค่ข้างละ4ตัว นะครับก็ใช้เหล็กหนาอยู่เหมือนกัน
บางคันก็ใช้ยาวเลยนะแต่พอใช้ไปแล้วมันจะโก่งตรงนี้
บาง อ๋อ คุณลุงก็เลยแค่ใช้เป็นตัว L พอ
ใช่
นะฮะแล้วก็เอาไปขันยึดน็อตประกบกับด้านล่าง
ใช่
นะฮะ
เราเสริมไปแล้ว
นี่ฮะให้ดูครับ แล้วก็เอาไปยึดน็อตประกบกับด้านล่างตรงนี้ครับเห็นไหมฮะ ด้านล่างเขาก็ดามมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ด้านล่างเขาก็จะมีคานนะครับมีคานเอาไว้สำหรับยึดนะฮะยึดน็อตได้อีกรอบหนึ่งพูดง่ายๆนะครับ ตัว L ด้านบนก็จะยึดกับคานด้านล่างดามกระบะก็ต้องดามให้แข็งแรงมาดูช่วงล่างกันดีกว่านะครับช่วงล่างคันนี้เป็นแหนบ10ล้อเลยหรือว่าแหนบ6ล้ออันนี้ไม่แน่ใจนะฮะน่าจะเป็นแหนบหน้า นะครับเป็น6ล้อหรือ10ล้อคุณลุงอย่างเงี้ย เท่าไหร่นะ อ๋อเป็นแหนบหน้า6ล้อนะครับคุณลุงบอกว่าเป็นแหนบหน้า6ล้อนะฮะเนี่ยฮะแล้วเรามาตัดไล่ระดับหาเอาตัวที่ใช้ได้เอามาใส่นะครับ ตัวไหนยาวเกินไปตัวไหนสั้นเกินไปก็เรียงไล่ระดับเอานะฮะถ้าใช้ไม่ได้ก็ตัดหัวนะครับแล้วก็มาไล่ระดับให้สวยเขามีความหนาด้วยแล้วก็มีความกว้างด้วยนะครับเขาจะรับน้ำหนักได้ดีเลยคันนี้ใช้โช้คซันโชครับแล้วก็ ลูกยางนั่งเพลายังอยู่นะเห็นไหมครับ คุณลุงใส่มาแล้ว6ตันนะฮะคันนี้ต้องบอกว่า คุณลุงบอกว่าแบกมาแล้วครับ6ตันครับให้ดูครับนี่ฮะ แหนบ6ล้อนะครับเขาจะมีความกว้างกว่าแหนบ standard นิดนึงนะครับเห็นไหมครับ มีความกว้างมากกว่านิดนึง ลูกยางรองแหนบครับเหนียวทนครับแบบนี้ครับไม่แตกง่ายครับ สั่งที่ผมได้นะครับผมมีขายนะครับนะฮะ นี่ครับเห็นไหมช่วงล่างของเขา ดัดโค้งเป็นท้องเรือจริงๆแล้วถ้าเป็นแหนบหน้าของ6ล้อเนี่ยนะครับเขาก็มีความโค้งอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะเอามาใส่ได้เลยนะฮะหรือว่าถ้าโค้งยัง ไม่ถูกใจก็สามารถที่จะไป เอาไปดัดได้อีกนะครับดัดให้มันโค้งเท่ากับชุดบนนะครับมันจะได้รับข้างหน้าและรับข้างหลังพอๆกัน นี่แหละครับช่วงล่างนะฮะคุณลุงบอก6ตันผมจัดมาแล้วแบกมาแล้วครับสับปะรดครับสับปะรด สำหรับรถรีโวทรงสูงขับง่ายนะครับ ทรงสูงขับง่ายแล้วก็ต้องบอกว่าใช้งานง่ายนะครับ ขับนิ่มขับสบายเพราะว่ารถมีช่วงเด้งช่วงยืดหยุ่นในขณะที่รถเบาๆเนี่ย มันจะทำให้เราขับรถนิ่มครับนะด้านหน้าก็ไม่ได้โหลดมากจนเกินไปเห็นไหมครับ ทรงนี้ก็จะถือว่าขับได้ดีขับได้สบายๆเลยนะครับทรงสูงเห็นไหมครับ ดูทรงซะหน่อยสูงไหม ไม่ใช่สายย่อนะครับต้องบอกว่าทรงนี้เขาขับง่ายขับสบายเห็นไหมฮะ